อ่าเพื่อนๆคะเวลาที่เพื่อนๆอ่าจะถ่ายคลิป หรือแม้แต่ถ่ายภาพนะคะ ต้องดูมุมกล้องให้ดีนะคะ อย่างมุมนี้ที่แม่จุ๋มจับเนี่ยแม่จุ๋มว่าเหมาะแล้วนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นภาพถ่ายแบบนี้งามนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คือ ต้องต้องดูดูดูให้มันเหมาะสมนะคะ ถ้าเราจะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะคะ นี่มุมนี้แม่จุ๋มว่างามเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจับ <laughs> จับกล้องขึ้นมาก็ถ่ายอย่างเดียว อันนี้เป็นเป็นบันไดสำหรับ อ่าขึ้นแม่จุ๋ม ขึ้นสำหรับทำ นี่แหละนะคะ เอาไว้สำหรับ ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะคะ คือบันไดนี้พอดีเลย ไม่สูงแต่เวลาที่เพื่อนๆขึ้นทำก็ ต้อง ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะ ลื่นล้มได้นะคะ อันนี้ก็อย่ามองข้ามความปลอดภัยนะคะ วันนี้พาพาชม สวยๆนะคะ มุมนี้ก็งามนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ สวยไหม เฟิร์นข้าหลวงนะคะ แต่ก่อนก็ต้น ต้นใหญ่กว่านี้นะแม่จุ๋มเอาออกไปฝั่งนู้นนะคะ ก็เอาก็เอามาโชว์ อันนี้ถ้าเปรียบเปรียบเปรียบใส่คนก็ราวๆยี่สิบกว่าปี นะคะ อายุถ้าอายุคนนะสำหรับเฟิร์นข้าหลวงต้นนี้นะคะ แต่ต้นนู้นนะคะนู่นนู่นนู่นนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ สำหรับต้นนู้นนะคะ คุณผู้ชม ที่อยู่มุมนี้แต่ก่อนแม่จุ๋มสลับไปอยู่นู้นนะคะ ตรงนู้นแหละนะ ถ้าเปรียบถ้าเปรียบใส่อายุคนก็ราวๆ น่าจะหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบได้นะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มที่จะ โรยแล้ว <laughs> นะคะ แต่แต่เขาก็ อายุของพืชก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นพืชบางชนิดนะที่ที่อายุไม่ยืนนะ แต่บางชนิดก็อายุยืนสำหรับ ไม้อ่าเขาเรียกพืชล้มลุก แบบนี้นะคะ ก็ สิบปี ก็ถือว่านานแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาเริ่มที่จะโรยแม่จุ๋มก็เลย แต่ก่อนเอาไว้มุมนู้นนะคะ เพื่อนๆนู่นนะคะ มุมนู้นนะคะ มุมที่แม่จุ๋มให้ให้ชมเมื่อกี้ แล้วก็กลับ ปรับ เปลี่ยนมา อ่ามุมนี้นะคะ เอามาไว้มุมนี้นะคะ เขาก็ มีใบขึ้นมาใหม่อยู่ แต่ก็ไม่ไม่ไม่งามเท่าที่ควรนะคะ เพราะเขา เขาเกิดนานแล้วนะคะ คุณผู้ชม นะคะ วันนี้พาชม ทั้งสวนเลยนะคะ สำหรับคนไหนที่ติดตามแม่จุ๋มมาแล้วก็เป็นเพื่อน จะเห็นนะคะ แต่สำหรับเพื่อนใหม่ ก็เพิ่งจะเอาให้ชมนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ